มื้อนี้สิทอดแคบหมูกินกับข้าวคลุกหอมแดงเป็นแคบหมูบัวฟอร์ทไปหาเอา
มึงเด้อผุนอลังการ
โอ
เองเด้อขึ้น้เขาไปโลด นี่แหละลูกแม่ใส่ไปบ่ถึงกำเลยมื้อเจ้ามึงดูพุ่น แล้วก็แซ่บ
โอ้หอมมากเลยอะแม่
บ่เหม็นหืน หอมมากค่ะ บ่มีเจ้าใดคือของเราเลยพี่น้องเอาอีหลี คือสิบ่ได้คลุกเขาดอกคือสิบ่ได้แอมเขาคลุกหอมแดงดอกพี่น้องข่อยก็สิได้กินก่อน
โอ้โห
คือสิบ่ได้คลุกเขาดอก บ่เคยกินแคบหมูแซ่บปานนี้มันกรอบ
มันมีรสชาติเนอะแม่เนาะ
หอม มีรสชาตินัวแม่ลูก กินกับข้าวบ่ต้องไปคลุกไอ้หยังดอกลูกเอาตักเขามาให้แม่รสมันพอดี
ตากล้องไปแล้วคันหนึ่ง
แซ่บมากอ่ะ
หนูอยากกินอ่ะขอกินหน่อย
อยากกินอ่ะ
อร่อยมากลูก เห็นไหมไม่น้อยเจ้าเปียววิชาความรู้มาแต่ใส่ <laughs> แล้วมาแจบแจ พี่น้องในช่องบัวฟอร์ดไปหาเองนะจ๊ะไปค้นหามันก็ขึ้นแล้วช่องบัวฟอร์ด
ไม่ขายแบบจากไม้แล้ว
มันไม่อมน้ำมันเลยอ่ะแม่
แบบแตกง่าไม่อมน้ำมันเลยลูกอันนี้แบบแตกง่าจ้ะ
เอาไปทอดเอง
เอาไปทอดเองมุ้เจ้าเรามุ้เจ้าสิตื่นเต้นน้ำ ให้มียังก็แหละลูกให้ทั้งรสชาติเวลาทอดก็อู้คือจังเขาเก่งแบบ อู้กูก็เฮ็ดเป็นมันก็ข่อยของหันข่อยก็คือกันปกติข่อยเฮ็ดบ่เป็น มันง่ายมื้อเจ้าพ่อลงมันฟ้องปูกูก็เฮ็ดเป็นบ่เงินดอกนี่มันสิได้ feel นี่อารมณ์นี่ล่ะเอาสั่งเลยค่ะแบบแตกง่าเอาไปขายทอดขายคุ้มมากเลยมื้อเจ้าไปทอดหน้าโรงเรียนหรือว่าตลาดนัดทอดฮ้อนๆนี่ข่อยว่าคนที่ยืนมุ่งเลยล่ะเพราะว่าเพิ่นแซ่บ ไม่ชอบหอมหลายๆด้วยค่ะมื้อเจ้า พริกป่นด้วยค่ะพุ่นเนาะพริกน้ำปลาร้าด้วยค่ะบ่ใส่หลายดอกสีเข้ม มะนาวด้วยจ้ะ แม่ก็กินเปรี้ยวมันแข็งด้วยค่ะ ขยำด้วยจ้าบัดนี้อุ้ยพี่น้อง แม่ตุกกะกินจังซี่เด้ตะกี้คันแม่นมันมีโซเชียลแม่คือสิดังคักแล้วล่ะ โอ้ หอม
อืม
ตอนนี้สั่งกำลังเสียมอยู่แคบหมูข่อยดังก็สั่งเสียมอีก แซ่บ ช่องบัวฟอร์ดไปค้นหาเอาอันเจ้าอยากได้กินของแซ่บเจ้าต้องค้นหาให้พ่อพ่ออยู่แล้วดังแซ่บครับ ถูกมากหลายๆลูกไข่ยากกินมั้ง
แย่งกัน
ข่อยก็สั่งในบัวฟอร์ดนี่นะพี่น้อง ไม่ต้องมีอะไรเลยลูก น้ำปลาหยดถ้าคนมาเปรี้ยวกับบีบังนาวกินกับแคบหมูได้เลยเอาอีหลี น้อยคือเขารสชาติเขามาพอดีไหมแม่ยังว่าแคบหมูประเทศไหนคือมันนัวแม่ว่า มันไม่เค็มมันไม่จืดมันหอมกลมกล่อมพี่น้องกินกับข้าวได้เลยอีหลีค่ะ แคบหมูบัวฟอร์ดเนี่ย เอาไปกิน กับอีหยังได้หลายอย่างได้เกือบทุกอย่างเลยค่ะเอาไปแอมไม่ว่าจะเป็นส้มตำน้ำพริก ค่ะแม่นคนอีสานกินกับป่นแห่งแซ่บป่นปลาน่ะค่ะตุยเลยมื้อเจ้าอีหลีแม่ตุกแนะนำเลยข้าวเหนียวตุยเรากินแคบหมูตาม เฮ็ดมื้อนี้แม่ตุกเจือกินข้าวได้หลายเลยค่ะพอทอดใหม่ๆนี่หอมเพิ่นสินัวแม่เจ้าบ่จืด แคบหมูบัวฟอร์ดเด้อจ้าคนหาได้เลยมื้อเจ้าขึ้นเลยล่ะค่ะอันนี้แม่ตุกก็เอาจากช่องบัวฟอร์ดมา รสชาติเพิ่นบ่คือไผบ่จืดบ่เข้มเพิ่นสิให้ความนัวกินกับข้าวแซ่บกินกับหยังก็ได้แฮงกับตำบักหุ่งเนาะลูกตำบักหุ่งยามมื้อเว้นซะเราเอิ้นกันมากินน่ะนี่แล้วก็ เวลาเฮาทอดแม่สิบอกตื่นเต้นหมูเจ้าอีหลีแม่ยังว่าอุ้ยกูคือเจ๋งแท้วะ ภาษาแกบหมูกูก็ทอดเป็นแม่ว่าตะกี้แม่บ่รู้เรื่องเลยเด้อค่ะมันให้ฟีลแบบนี้นำสั่งแบบ แตกง่าไป มันสิตื่นเต้นนำแล้วก็แซ่บนำค่ะมื้อเจ้าเฮาได้เฮ็ดได้ขอบได้ข้องเอาไปกันเด้อแม่ก็มาแนะนำเขา ขยำหอมแดงกินกับแคบหมูค่ะรอเมืองเด้อ คันมีแต่หอมแดงกับบ่ครบต้องสั่งใน แคบหมูในบ้านบัวฟอร์ดไปเด้อมื้อเจ้าช่องบัวฟอร์ดนะคะจะได้กินครบคือแม่ตุ๊กแล้วก็รสก็มาเพียบเลยรสชาติอาหารไปกันเด้อจ้า แซ่บ